ขอสวีดัสสวัสดีผู้ชมทั้งหลายที่มาดูคลิปนี้นะครับผมวันนี้ผมเล่นเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 2 episode สุดท้ายแล้วที่เราจะเล่นในเกมนี้กัน สุดท้ายคือ EP ที่ 6 แล้ว เมื่อวานโคตรยากเลยแปลแบบไม่มีซับขึ้นอ่ะ เพราะประจำผมอ่านอังกฤษไม่ค่อยออกเลยแล้ว ยิ่งยากเลยไม่มีซับขึ้นให้ งั้นเรามาเล่นต่อจากความเรื่องกันเถอะ ถ้าผมพูดไม่รู้เรื่องประการใดหรืออะไรก็ขอประทานอภัยด้วย เพราะเวลาทำคลิปทีไรลิ้นจะพันทุกครั้ง ขอประทานอภัยด้วย แล้วเรามาดู quest กันเถอะ แล้วก็ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดขอประทานโทษเรื่องนี้ด้วย ผมพยายามตัดเสียงรบกวนทุกอย่างให้ได้ดีที่สุดแล้ว งั้นเรามาทำ quest กันเถอะ ตัวนี้ เอาสายเข้าไปปิด รู้สึกมันลื่นขึ้นนะคุณผู้ชมใช่ไหมหรือคิดไปผมคิดไปเองเหรอมั้งว่ามันลื่นขึ้นอ่ะ แล้วก็ถ้าตัวละครในเกมนี้พูดว่าอะไรผมจะแปลให้นะ โอเคประมาณนึง แล้วใส่ เปิดประตู ไป ป้าป้าป้าปล่อยกูเถอะ ปิดปิดปิด ป้าปล่อยกูไปเถอะ น้ำมามี่น้องเล็ก โอ้โหดู อยากก้มดูใกล้ๆอ่ะ เอาไอ้เหี้ย ไอ้เกเป้ชนได้ก็ไม่บอกกูก่อนไอ้ชิบหายตายฟรีเลยกู อย่าบอกก็เริ่มใหม่ นะอ๋อ ถ้าเริ่มใหม่ก็จะโกรธที่ดูในเกม ผมไม่รู้ผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันสามารถดันได้ด้วยไม่รู้เมื่อกี้ ผมรู้ผมไม่ดันหรอก เนี่ยไม่เริ่มใหม่ เดี๋ยวดูในห้องนี้ ต้องทำ quest ใหม่ไหม ถ้าทำเหี้ยอะไรนะ ฝัก ไม่ต้องเริ่ม quest ใหม่หมดแล้วแต่ยัง quest ในเกมอยากในห้องนี้ง่าย ใส่นี่ โอ้โหแหลกแหลกแหลก มาไม่เอาเล็กมาทีนึงนี่แหลกเลย โอเคผู้ชมผมกลับมาแล้วเมื่อกี้พี่ใช้เรียกใช้งานนิดหน่อย รอบนี้ห้ามดันประตู มันจะไปเมื่อกี้แน่เลย เตรียมตัว หันหลัง เอาประตูมือ ปิดอยู่ตรงนี้ อย่าไปดันอย่าไปโง่ดันเมื่อกี้อีกไม่งั้นตาย เมื่อกี้ที่ผมจะแอบอยู่ที่ไหนผมไม่ได้เปิดประตูแต่ไม่คิดว่าประตูมันดันได้ ไปแล้วนะอย่าตามมานะ เอาแล้วทีนี้เปิดไม่ได้ไอ้ชิบหาย ไปแล้วนะ อย่ากลับมาเถอะ โอ้โหยายยังเป็นบ้าเลย โอเคมันกลับมาอีกแล้ว เอาไปทางไหนทางไหน ว้า ชุดข้ามเลยแล้วกัน โอเคกลับมาใหม่กันเถอะ เอาวันทู อย่างโง่เหมือนเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวขอดูยูทูบนิด ดูยูทูบนิดนึงพอจำทางได้อยู่ เฮ้ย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  เอาเฮียเฮียตา ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เลยมาไม่เอาเล็บมันเร็วด้วยนะคนเมื่อกี้ โอ้โหไม่ทันได้มองด้วยครับแต่เดี๋ยวรอบนี้เครื่องมันไม่แหลกขนาดนั้น เพราะผมไปลบไฟล์ขยะหลายอย่างเลยเครื่องลื่นมากเลย เฉียด แมงมุมโรคจิต เตรียมตัวใหม่ห้ามโง่เมื่อกี้เอาไปฝ่ายมือ ไปเร็ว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 ยัง ประตูเปิดเปิดเปิดประตูเปิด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 ดิ ฮะ ไปแล้วเหรอ โอเคถ้าไปแล้วก็ดี แต่ขอความมั่นใจเปิดตัวเลยแล้วกัน ไปถึงอีกพัก ประตูเปิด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 ไอ้เหี้ย เอาขึ้นกูเฮิร์ก็ไป ประตูเปิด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  เปิดดิเว้ย เอ้าทุกคนทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ ไอเกมจังไรแม่งไม่ประตูเสร็จแล้ว ถุย สแกนเสร็จแล้วแต่ประตูไม่ยอมเปิด อย่านะอย่าให้กูวิ่งหนีใหม่นะ กูขอร้องอย่างเดียวอย่าให้กูวิ่งหนีใหม่ เปิดเปิดเปิดเร็ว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 เกมดีมาเกมให้เริ่มใหม่ โอ้เพื่อนเปิดเถอะขอร้อง โอเครอบนี้เปิดรอบนี้เปิด เร็วเร็ว มา เอออย่างนี้แหละ
แกทำอะไรลงไป ฉันไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของพวกมัน แกทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้
คือเออไม่ถึงใครคือไม่ถึงใครว่า ไม่ถึงใครมาไม่เอาเรียกว่าอย่าให้เป็นส่วนหนึ่งของเขา โอ้เฉียด ไงโปรโตไทป์ โอ้โหมีกระแพงมาผลด้วย โอเคถึงไหนละไป เมื่อกี้แม่ผมจะกับข้าวนิดหน่อยขอโทษด้วยที่ ต้องขาดการ ไม่น่ามีอะไรให้โอ้แต่มัมมี่เราเลี้ยตายนี่เครื่องลื่นขึ้นมากเลย แล้วเมื่อกี้คุณเห็นไหมไอ้มัมมี่เราเลี้ยมันมีซับขึ้นให้ หรือว่าจะแปลเลยง่ายแปลง่ายขึ้นมากเลย ตั้งวีตั้งน้ำไปขึ้นซับให้คือ แต่ตอนกูได้จบเกมกับขึ้นซับให้ อะไรอะ ตุ๊กตามัมมี่ลองเล็กเหรอ ช่างมันเถอะ เมื่อกี้มันเก็บอะไรทุกคน เอ้า อ๋อ
นักวิทยาศาสตร์ บันทึกคูเวโล 05502 เกี่ยวข้องกับตัวทดลอง 1006 ตัวต้นแบบ เรามีข้อผิดพลาดในสัปดาห์นี้ที่กาเซลพยายามหนีความโดดเดี่ยว เห็นได้ชัดว่าตัวต้นแบบพยายามปลดสัญญาณเตือนออกจากตัวของมันจากห้องของเขาและใช้แบตเตอรี่ท่ามกลางองค์ประกอบอื่นๆ เพื่อสร้างตัวชี้เลเซอร์ เพื่อชี้ไปที่กล้องรักษาความปลอดภัย งานนั้นฉันต้องปิดการทำงานของมัน ด้วยวิธีนี้เขาใช้เวลา 28.3 วินาทีโดยไม่มีกติกาประเภทใดเลย เมื่อเรากู้คืนภาพห้องขึ้นมาได้ กล้องก็บันทึกอะไรได้เช่นกัน แต่ว่าเมื่อคนเข้ามา เขาตระหนักว่าต้นแบบดังกล่าวเคยเป็นมาแล้ว ตัวต้นแบบพยายามจะหลบหนีผ่านประตูที่เปิดอยู่ ยังไงก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญอีกคนสามารถปิดประตูจากระยะไกลได้สำเร็จ แม้จะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่ข้างใน เธอเสียชีวิต ตัวต้นแบบ ดูเหมือนมีระดับสติปัญญาที่ใกล้เคียงกับมนุษย์เลย นอกจากความต้องการอันน่ากลัวโดยการใช้ความรุนแรง เพื่อป้องกัน ไม่ให้การพัฒนาการทดลองต่อไป การทดลองที่ 1170 ฮักกี้ว็อกกี้ยังอยู่เป็นผลลัพธ์อยู่ สิ้นสุดการลงทะเบียน
โอ้ โปรโตไทป์จะเป็นตัวที่ฟังไม่ค่อยฟังคนอื่นแล้วเอาฉัน เหมือนฮักกี้บ็อกกี้สินะ บ๊อบบี้หนูอยู่ไหนอะ บ๊อบบี้ อ้าไงบ๊อบบี้ โอ้ มา คุยได้ไหม
ตามมา ฉันกำลังจะไปรถไฟ เราต้องไป
บ๊อบบี้ทำไมยิงชากูอย่างนั้นล่ะ เสียงอะไรอ่ะ บ๊อบบี้อย่ายิงชาใส่กูอย่างนั้นดิไม่ชอบเลย ไม่มีอะไรให้เล่นละไปกันเถอะ เมื่อกี้บ๊อบบี้คุยกับผมโคตรเย็นชาเลยคุณผู้ชม ตั้งนานมันมีซับใช่ไหมทุกคนหรือผมไม่สังเกตว่ามันมีซับขึ้นให้ หรือผมเพิ่งเห็นผมก็ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะขึ้นตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ได้สังเกตเฉยๆ หนึ่งสอง ส่วนหนึ่งสองสาม โอเค หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่สามโอเคได้ แล้วไงต่อ ตัดงานเสร็จแล้ว เกี่ยวนะ หนึ่งสองสี่สามนะโอเค โอเคกด หนึ่งสอง ยังไงอ่ะอ๋อ อ๋อคือหนึ่งสอง เฉียด กดรีใหม่ไม่ได้เหรอ ผิดว่าแล้ว หนึ่ง สอง เอ้าผิดเหรอ ผิดได้ไง หนึ่งสองสี่สามก็ถูกแล้วใช่เหรอ เมื่อกี้อะไรขึ้นเดี๋ยวแบบนี้ ผิดตรงไหนครับผู้ชม ทำรู้เหรอ บันโซเดอะบันนี่ บันโซบันนี่ ต่อไปไปต่อ ดิซี่ดิซี่โอ้ยดีขวางทางโคตร ดิซี่ดิซี่ เอ้าผิดอีกแล้ว อะไรของมันวะ เอ้า ผมข้ามตรงได้แล้วกัน โอเคคุณผู้ชม อ่ะรู้ quest แล้ว ตัวเลข โอเคนะ เรื่องแดง โอเค ได้สักที ตรงไหนอะ หรือไปกันเถอะ ไป ติ๊กแช็กติ๊กแช็กปุ๊บปุ๊บไปเลย โอเคมันไปแล้ว แล้วเราเดินไม่ได้ ไปได้ come on แล้วเราเดินไม่ได้เลย แล้วอยู่นิ่งเลย
ฉันกลัวว่าเธอจับฉันเข้าไปอยู่ในกล่องนั้นเหมือนเดิม แต่คุณช่วยฉันไว้ คุณเป็นคนพิเศษ พิเศษเกินคำว่าพลาด ยกโทษให้ฉัน ฉันไม่สามารถให้คุณไปได้ ฉันไม่เคยพบใครเหมือนคุณมาก่อน ฉันติดอยู่ในกล่องนั้นมานานมาก นานเกินไป ฉันมีเวลามากที่สามารถคิดไตร่ตรองตัวเองได้ เพียงพอที่จะรู้ว่าเขาจะทำอะไรเมื่อจากไป เราจะแก้ไขสิ่งต่างๆ มีเรื่องเลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณจะสามารถไปกันเถอะ มันคืออะไร
อย่างไรอะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ผมรู้สึกว่าไฟมันแปลกๆหยุด รถไฟ กู เอามือเพื่อน ชิบหายแล้วไงรถไฟ โดดดิเฮ้ยเพื่อน กูก็พยายามทำอยู่เพื่อน ได้แล้ว ไอ้เหี้ย โอเครถไฟคว่ำ เอ้ย เพื่อนลุกขึ้นเพื่อน ไปถึง chapter ที่3ก็เลย โอเคแล้วก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม จบเกมแล้ว ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆของผมนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะนานกว่านี้ก็พอสั้นที่ได้อยู่ ไม่นับว่าต้องหนีมาไม่ยอมเล็กอะไรทั้งหนา แล้วมันไม่ยอมเล็กไปพ่นใหญ่ในห้องกันตอนไหนวะ ช่างมันเถอะ แค่นี้ก็น่าจะพาเจ็บคอแล้วบ๊ายบายครับ กดไลค์ผมด้วยนะครับ